แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับรถถัง Centurion ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่มีหัวข้อเพื่อให้เหมาะกับช่องของคุณ ขีดขีดขีด Centurion เป็นหนึ่งในรถถังที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานสุดคลาสสิกของอังกฤษ ที่ยังคงมีบทบาทในสนามรบแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า เจ็ดสิบ ปีในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Centurion ยังเป็นที่พูดถึงในหลายประเทศโดยเฉพาะในแถบตะวันออกกลางแอฟริกา และบางส่วนของเอเชียที่ยังมีการประจำการหรือดัดแปลงใช้งานในรูปแบบที่หลากหลาย Centurion เริ่มต้นการพัฒนาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นรถถังที่สามารถตอบโต้ทั้งรถถังข้าศึกและป้องกันอากาศยานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นของ Centurion คือการผสมผสานระหว่างเกราะป้องกันที่หนา แรงยิงที่รุนแรงและความสามารถในการเคลื่อนที่ในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ในปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะผ่านช่วงเวลาการประจำการหลักของประเทศอังกฤษไปนานแล้ว แต่ Centurion กลับถูกนำมาดัดแปลงปรับปรุงและใช้ในหลายรูปแบบเช่นรถถังสนับสนุนรถถังยิงปืนใหญ่และแม้กระทั่งรถกู้ภัยทางทหาร หนึ่งในรุ่นที่ยังถูกพูดถึงบ่อยครั้งคือ Centurion เอ็ม เค ห้า และ เอ็ม เค สิบสาม ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดทั้งระบบขับเคลื่อน อาวุธและระบบควบคุมการยิงทำให้สามารถต่อสู้กับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้ในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะในประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการรถถังที่มีพลังในการยิงและความทนทานสูง Centurion มีปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร Royal Ordnance แอล เจ็ด ซึ่งในยุคนั้นถือเป็นหนึ่งในปืนรถถังที่ดีที่สุดในโลก และยังเป็นพื้นฐานให้กับปืนรถถัง NATO หลายรุ่นปืน แอล เจ็ด นี้สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้หลากหลายชนิด และแม้แต่ในปัจจุบันหากใช้กระสุนเจาะเกราะสมรรถนะสูง ก็ยังสามารถทะลุเกราะของรถถังสมัยใหม่ได้ในระยะยิงที่เหมาะสม เครื่องยนต์ของ Centurion เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Meteor วี สิบสอง ซึ่งถูกดัดแปลงมาจากเครื่องยนต์เครื่องบินโรลส์รอยซ์เมอร์ลินโดยมีกำลังประมาณ หกร้อยห้าสิบ แรงม้าแม้จะไม่ได้เร็วเท่ารถถังยุคใหม่ แต่ก็เพียงพอในการขับเคลื่อนรถถังหนักกว่า ห้าสิบ ตันนี้ในสภาพภูมิประเทศหลากหลาย ในแง่ของเกราะ Centurion ใช้เกราะเหล็กหนาโดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าและป้อมปืน มีความหนาระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งเพียงพอจะทนแรงกระแทกจากกระสุนปืนใหญ่และจรวดในยุคนั้นได้ดี แม้จะไม่สามารถต้านจรวดนำวิถีสมัยใหม่ได้ แต่เมื่อผสานกับยุทธวิธีการซ่อนตัวและการโจมตีในพื้นที่เมือง ก็ยังคงมีประสิทธิภาพในสนามรบ หลายประเทศได้ดัดแปลง Centurion ให้มีความสามารถทันสมัยขึ้นเช่นการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาระเบิด เอรา ระบบตรวจจับและควบคุมไฟฟ้าระบบกล้องอินฟราเรดสำหรับการรบในเวลากลางคืน และการเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้เป็นดีเซลเพื่อลดการใช้เชื้อเพลิง ประเทศอิสราเอลคือหนึ่งในตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จในการดัดแปลง Centurion โดยเปลี่ยนชื่อเป็นโชและนำไปรบในหลายสมรภูมิเช่นสงคราม หก วันและสงครามยมคิปปู โดยโชได้รับการติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย และเกราะเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ นอกจากนี้ Centurion ยังถูกดัดแปลงเป็นรถหุ้มเกราะพิเศษ เช่นรถถังกู้ภัย เอ อาร์ วี รถสะพาน เอ วี แอล บี และรถปืนใหญ่สนับสนุนเช่นรุ่น Centurion เอ วี อาร์ อี ที่สามารถยิงกระสุนแรงสูงเพื่อทำลายสิ่งกีดขวางหรือกำแพงคอนกรีต ในปี สองพันยี่สิบห้า เราเห็นการใช้ Centurion อย่างจำกัดในประเทศต่างๆที่ยังคงเก็บไว้ใช้ในหน้าที่สนับสนุน หรือใช้เพื่อการฝึกรวมถึงในพิพิธภัณฑ์ทหารทั่วโลกที่ยังคงรักษา Centurion ไว้ในสภาพที่ดี ความสำเร็จของ Centurion ไม่ได้อยู่ที่ความเร็วหรือเทคโนโลยีทันสมัย แต่อยู่ที่การออกแบบที่สมดุลทนทานและสามารถปรับแต่งให้เข้ากับยุคสมัยได้ง่าย นี่คือเหตุผลว่าทำไม Centurion ถึงยังไม่หายไปจากโลกแม้จะมีรถถังยุคที่ สี่ และ ห้า ผลิตออกมาอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่สนใจด้านยุทธศาสตร์และประวัติศาสตร์ Centurion ถือเป็นตัวแทนของยุคเปลี่ยนผ่านจากรถถังสงครามโลกสู่ยุคสงครามเย็น เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการพัฒนารถถังที่สามารถรับมือกับหลากหลายสถานการณ์ในสนามรบ ถึงแม้ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Centurion จะไม่ใช่รถถังแนวหน้าอีกต่อไปแต่บทบาทของมันในประวัติศาสตร์ยังคงชัดเจน และการที่มันยังถูกใช้งานหรือกล่าวถึงอยู่จนถึงปัจจุบัน ก็เป็นข้อพิสูจน์ถึงคุณภาพการออกแบบของวิศวกรอังกฤษในยุคนั้น Centurion คือหนึ่งในรถถังที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับรถถังรุ่นต่อมาอย่างชิฟเทนและชอลเลนเจอร์ และยังเป็นหนึ่งในรถถังไม่กี่คันที่มีอายุการใช้งานยาวนานขนาดนี้ ในอนาคตแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไกลแต่ Centurion จะยังคงเป็นบทเรียนสำคัญขององค์การออกแบบทางทหาร ที่เน้นความสมดุลทนทานและพร้อมดัดแปลงในทุกยุคสมัย และนี่คือเรื่องราวของ Centurion รถถังในตำนานที่ยังคงมีบทบาทในปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับหากชอบเรื่องราวทหารและยุทโธปกรณ์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขีดขีดขีด หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือมีคำที่อยากปรับให้เหมาะกับสไตล์ของคุณมากขึ้น บอกได้เลยครับ